อีกสักหนึ่งความเดือดร้อนนะคะนะคะ เรื่องของถนนค่ะ อันนี้ชาวบ้านที่จังหวัดพิจิตรเขาบอกว่ามาตรวจสอบหน่อยดีกว่าถนนเส้นนี้เชื่อมระหว่างกำแพงเพชรกับพิจิตร คืออยู่ระหว่างการก่อสร้าง เห็นบอกว่ายังไม่ทันส่งมอบ มันชำรุดแล้วค่ะ
ค่ะ อ้าวพังแล้วเหรอ
คือเหมือนสร้างไปซ่อมไปสร้างไปซ่อมไป
แล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้เนี่ย
นั่นน่ะสิ แล้วชาวบ้านบอกงง คืองบประมาณก็ไม่ใช่น้อยๆ
ค่ะ
มาตรฐานอยู่ตรงไหนนะคะ
เออ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูนี่คือสภาพของถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ เส้นทางระหว่างตำบลบึงบัว กับทางหมู่บ้านคลองโนนที่อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร คือจะเห็นนะคะบอกว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยสภาพยังเป็นแบบนี้ไม่แล้วเสร็จสักที แต่ในขณะที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เอายางมาตอยมาแปะ เพราะว่าต้องซ่อม
อ้าว
ซ่อมเป็นช่วงๆไป
คือกำลังงงว่าในเมื่อสร้างอยู่เนี่ย
เออ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย พอเวลาสร้างปุ๊บมันจะต้องดีดีแล้วถูกไหมคะ แล้วทำไมจะต้องเอา
มัน นั่นน่ะสิ
ยางมะตอยมาเทแปะๆด้วยล่ะ
คือกว่าจะชำรุดเนี่ยมันควรจะต้องโอ้ยหลายๆปีไหม แล้วมีรถใหญ่ผ่านปกติที่เรารับทราบข้อมูลกัน
เออ ใช่ ใช่
ชาวบ้านเขาก็งงเหมือนกันค่ะว่าทำไมพังไวจัง ยังไม่ทันได้ใช้อะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้จากการไปตรวจสอบพบว่าโครงการนี้เป็นความรับผิดชอบของสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่งกรมทางหลวง ก่อสร้างทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้า สายกำแพงเพชรพิจิตร ระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตร ตรงนี้เป็นถนนกว้างนะคะ สี่ช่องจราจร ใช้งบประมาณมากกว่า สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ทีมข่าวเราลงไปคุยกับชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทางนี้บอกว่าจุดที่มีการเผยแพร่บอกว่าเป็นถนนที่ชำรุด ส่วนใหญ่เป็นเส้นทางเบี่ยงมากกว่า คือไม่ใช่ถนนที่สร้างใหม่ เพราะว่าถนนที่ก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ คือยังเหลือระยะเวลาดำเนินการอีกหลายเดือน
อื
จึงมองว่าเดี๋ยวรอให้ก่อสร้างแล้วเสร็จไปก่อน
ม
และถ้าเกิดปัญหาชำรุดหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ค่อยมาว่ากันค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่ออะไร
ก็ก็ไม่นะครับ เพราะว่า งานยังไม่เสร็จยังไม่ได้ส่งมอบอ่ะ ถ้างานเสร็จแล้วโครงการเสร็จแล้วมีการส่งมอบแล้ว ถ้ามันชำรุด ถึงจะถึงจะว่าเขาได้นะในในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
โอ้นี่ค่ะ
อ๋อ สรุปคือมันไม่ใช่เส้นหลักแต่มันเหมือนเป็นทางเบี่ยง
อืม
โอ้แต่มันต้องควบคู่กันไปด้วยหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะ
เออ ทีมข่าวก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งนะคะ จากคุณสิทธิชัยพ่วงศรีเป็นนายช่างโครงการนี้ เล่าให้ฟังว่าคือตอนนี้ถนนอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ แล้วเป็นการเหมือนกับปูทับไปอะค่ะแล้วก็ปูผิวยางสองชั้น
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างชั้นที่หนึ่ง ส่วนที่เห็นว่าถนนชำรุดมันจะมีการปะเป็นช่วงๆ
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าเป็นเส้นทางเบี่ยงชั่วคราว
อ๋อ
มันมันน่าจะไม่ใช่ตัวเมนหลักอะ
อืมอืม
เป็นทางเบี่ยงชั่วคราวที่ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้สัญจรระหว่างก่อสร้างถนนหลักยังไม่เสร็จไงฮะก็เลยต้องใช้ทางเบี่ยงไปก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยืนยันนะคะว่าให้ตรวจสอบได้ดำเนินการถูกต้องตามมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
ที่ยางแอดฟานที่ปิดที่เห็นเป็นเป็นบางส่วนอันนั้นก็คือเป็นการปิดชั่วคราวนะครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องรื้อชั้น ชั้นหินคุกทำการบดอัดใหม่แล้วก็ปูยางชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองใหม่ครับ
คือฝั่งนี้เรายังไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
ฝั่ง
ฝั่งที่มาให้ใช้ชั่วคราวอยู่
ก็ก็คือ เปิดเปิดเป็นปูเป็นชั้นหนึ่งแล้วนะครับปูจะปูยางไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็เปิดเบี่ยงก็เป็นการทางลำลองเหมือนกับให้ให้รถผ่านไปชั่วคราว
ชั่วคราว
ครับผม
แต่จริงยังไม่ได้แล้วเสร็จยังไม่ได้ดำเนินการ
ครับก็คือตัวนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จครับคือถ้าถ้าแล้วเสร็จแล้วก็น่าจะ ก็คือตามรูปแบบของเราครับก็คือปูยางสองชั้นอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราเราปูไปแค่ชั้นเดียวแล้วเราเปิดเบี่ยงเพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนของผู้ใช้รถนะครับ
ชี้แจงออกมาแบบนี้ก็สบายใจหน่อยเท่ากับว่าทางหลักก็เดี๋ยวรอก่อสร้างอยู่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เบื้องต้นสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างถนนสายนี้เช่นเดียวกันแล้ว แล้วก็ บอกว่าให้เฝ้าระวังให้ดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดต่อไปค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย